กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่น่าสลด เมื่อ Jennifer Pan หญิงสาวที่ดูเผินๆก็สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่ทว่าเธอได้จ้างคนร้ายมาฆ่าพ่อและแม่แท้ๆของเธอเอง วันนี้นะครับผมก็จะพามาลองมองย้อนกลับไปดูว่าเหตุใด ทำไมเธอถึงตัดสินใจ ที่จะก่อเหตุอันน่าสลดนี้ขึ้นมา เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับก็ไปรับชมรับฟังกันเลย ย้อนกลับไปตั้งแต่เธอยังไม่เกิด พ่อและแม่ของเธอได้ย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศเวียดนามมายังที่โทรอนโต เนื่องจากปัญหาทางการเมืองในตอนนั้น ทั้งคู่ก็ได้มาลงหลักปักฐานที่สกาโบโร และก็ได้มีลูกด้วยกัน2คน นั่นก็คือเจนนิเฟอร์เมื่อปี 1986 และเฟลิกซ์เมื่อปี 1989 สามีภรรยาคู่นี้ก็ตรากตรำทำงานหนักมาก จนในที่สุดพวกเขาก็มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่โต พร้อมกับรถหรูอย่างเบนซ์และเล็กซัส เนื่องจากพวกเขาคาดหวังในตัวลูกทั้งสองเอาไว้มาก ที่บ้านจึงมีกฎระเบียบที่เคร่งครัด จะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนเสมอ เจนนิเฟอร์เองต้องเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ4 ขวบ จนขึ้นชั้นประถมก็ต้องไปเรียนไอซ์สเก็ตลีลา ซึ่งบางคืนเธอต้องอยู่ซ้อมจนดึกดื่น ก่อนที่จะกลับมาทำการบ้านและเข้านอนตอนเที่ยงคืน ในตอนนั้น ความกดดัน ก็ได้เข้ามารุมเร้าในตัวเธอ จนเธอเริ่มที่จะกรีดข้อมือตัวเอง วันเวลาผ่านไปเจนนิเฟอร์ก็โตเป็นสาวเธอสูงถึง170 เซนติเมตร มีหน้าตาที่น่ารัก ไม่แต่งหน้าทำผม ใส่เพียงแว่นสายตาธรรมดาเท่านั้น เธอเข้าสังคมเก่ง คุยสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนๆ แต่ทว่านั่น มันก็แค่หน้ากากของเธอ ที่ปกปิดอารมณ์และความรู้สึกหลายๆอย่างเอาไว้เท่านั้นเองพ่อของเธอเข้มงวดมากไม่ยอมปล่อยเธอให้ละสายตาแม้แต่น้อย เวลาที่เธอไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม พ่อของเธอก็จะไปเฝ้าตลอด เธอโดนห้ามไม่ให้มีแฟนจนกว่าจะเรียนจบมหาลัย เพื่อนๆของเธอบอกว่า พ่อของเธอนั้น ทั้งเผด็จการและเข้มงวดมาก เจนนิเฟอร์เป็นเด็กท็อปของชั้นมาโดยตลอด แต่พอเธอขึ้นเกรด 9 เธอก็ได้คะแนน 70% เกือบทุกวิชา ยกเว้นวิชาดนตรี ด้วยความที่กลัวพ่อและรู้ว่าพ่อและแม่คาดหวังในตัวเธอสูงมาก เธอจึงเริ่มต้น การโกหกพ่อและแม่ของเธอ เธอสร้างใบแจ้งผลการเรียนปลอมๆขึ้นมาเพื่อหลอกพ่อและแม่ว่าเธอได้เกรด 4 ทุกวิชาโดยใช้ใบเกรดของปีก่อนๆกรรไกร กาว และก็เครื่องถ่ายเอกสารในการปลอมแปลงใบเกรด ต่อมาเธอก็ได้พบกับรักแรกของเธอแดเนียลวอง ทั้งคู่ได้มีโอกาสเดินทางไปเล่นดนตรีร่วมกับวงโรงเรียนที่ยุโรป ในตอนนั้นเจนนิเฟอร์ก็หายใจไม่ออก เนื่องจากควันบุหรี่ของคนอื่นที่สูบอยู่ในหอ แดเนียลก็ได้มาช่วยเธอเอาไว้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แอบคบหาดูใจกัน เธอปลอมใบเกรดหลอกพ่อหลอกแม่ไปเรื่อยๆ แต่ผลการเรียนของเธอนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ดี จึงมีมหาลัยมาทาบทามให้เข้าไปเรียน แต่ทว่าเทอมสุดท้ายนั้น เธอดันสอบตกวิชาแคลคูลัส เธอจึงเรียนไม่จบม.ปลาย และมหาลัยดังกล่าว ก็ยกเลิกข้อเสนอนั้นไปด้วย ในเมื่อเรื่องมันบานปลายไปขนาดนี้แล้ว เธอควรที่จะหยุด และบอกความจริงกับพ่อและแม่ของเธอ แต่เปล่าเลย เธอตัดสินใจที่จะโกหกพ่อและแม่ของเธอต่อไป เธอโกหกว่าเธอได้เข้าเรียนในมหาลัยที่มาทาบทามเธอ และจะเรียนวิทยาศาสตร์ที่นั่น2 ปี ก่อนที่จะย้ายมาเรียนเภสัชที่โทรอนโตในปีที่ 3 พ่อของเธอดีใจมาก เขาซื้อแล็ปท็อปให้เธอ เธอก็แกล้งทำเหมือนไปปฐมนิเทศ และยังทำเอกสารปลอมบอกว่าเธอได้ทุนเรียน 3,000 เหรียญ เมื่อถึงช่วงเปิดเทอม เธอก็ทำท่าไปเรียน แต่ความจริงแล้ว เธอไปที่ห้องสมุด แล้วก็ค้นคว้าหาคำตอบ เอามาจดลงในหนังสือเรียนเท่านั้น ว่างๆ เธอก็แอบไปหาเดเนียลที่เรียนอีกมหาลัยหนึ่ง เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ครูสอนเปียโน และก็ไปทำงานในร้านพิซซ่าที่แดเนียลทำงานอยู่ เธอหลอกพ่อและแม่ของเธอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่พ่อของเธอเริ่มสงสัย และเริ่มออกสืบดู จนในที่สุด พ่อของเธอก็จับได้ ในคืนหนึ่ง เธอบอกพ่อและแม่ของเธอว่า เธอเป็นอาสาสมัครโครงการซิกคิด ที่ต้องเข้าทำงานกะกลางคืนที่โรงพยาบาล เธอจึงขออนุญาตไปค้างที่บ้านเพื่อน แต่แล้วจู่ๆพ่อของเธอก็รู้สึกเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมลูกเราถึงไม่มีชุดยูนิฟอร์มของโครงการนี้ แล้วทำไมถึงไม่มีบัตรประจำตัวอะไรสักอย่างเลย วันต่อมา พ่อของเธอก็ได้ขับรถไปที่โรงพยาบาลที่เจนนิเฟอร์บอกว่าจะไปเป็นอาสา แต่เธอก็ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในโรงพยาบาล พ่อของเธอตัดสินใจโทรไปที่บ้านเพื่อนเจนนิเฟอร์ ที่เธอบอกว่าจะไปค้างด้วย เพื่อนของเจนนิเฟอร์ก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง และก็เล่าไปตามความจริง ว่าเธอไม่ได้มาค้างที่นี่แต่อย่างใด จนในที่สุด พ่อจึงตัดสินใจถามเธอทุกอย่าง และเธอก็สารภาพออกมาทั้งหมด ว่าเธอไม่ได้เป็นอาสา เธอไม่ได้ไปเรียนต่อที่มหาลัย เพราะว่าเธอเรียนไม่จบม.ปลาย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอไปค้างที่บ้านแดเนียลแฟนของเธอ เธอบอกว่าพ่อกับแม่อนุญาตแล้ว ซึ่งพ่อและแม่แดเนียลก็อนุญาตให้เธอค้างเช่นกัน เมื่อความลับที่เก็บเอาไว้มานานได้ถูกเปิดเผยขึ้น พ่อของเธอไล่เธอออกจากบ้าน แต่แม่ก็ได้ขอร้องเอาไว้ เธอจึงถูกกักบริเวณ ให้ลาออกจากงานที่ทำทั้งหมด ยกเว้นงานสอนเปียโน ห้ามใช้มือถือ ห้ามใช้คอมพิวเตอร์ ห้ามติดต่อกับใคร และต้องกลับไปเรียนม.ปลายให้จบ จนอยู่มาวันหนึ่ง เจนนิเฟอร์และแดเนียลได้วางแผนที่จะฆ่าพ่อและแม่ของตน เธอจะได้มรดกเป็นบ้านหลังใหญ่ รถอีก2 คัน และเงินสดอีกประมาณ 500,000 ดอลลาร์ และพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เขาได้ไปจ้างชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเลนฟอร์ด ด้วยราคาค่าจ้าง 10,000 เหรียญ จนกระทั่งถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน ในปี 2010 เธอก็ได้บอกให้แลนฟอร์ดลงมือในคืนนั้น พ่อและแม่ของเธอกำลังดูทีวีในห้องนั่งเล่น เจเนเฟอร์มาบอกราตรีสวัสดิ์และขอตัวขึ้นไปนอนก่อน ทันใดนั้นเองก็มีชาย3 คนบุกเข้ามาทางประตูหน้าบ้าน ชายคนหนึ่งเอาปืนจ่อที่หัวแม่ของเธอ อีกคนไปขโมยเงินสด ในที่สุดพวกคนร้ายก็ลากพ่อและแม่ของเธอลงมาที่ห้องใต้ดิน เอาผ้าคลุมศีรษะเอาไว้ พวกนั้นยิงพ่อของเธอไป2 นัด นัดหนึ่งที่ไหล่ และนัดหนึ่งที่ใบหน้า จากนั้นก็ยิงแม่ของเธอที่ศีรษะ3 นัด แม่ของเธอเสียชีวิตในทันที และคนร้ายก็ได้หลบหนีไป หลังจากนั้นเจนนิเฟอร์จึงทำท่าโทรหาตำรวจ บอกว่าช่วยด้วย ได้โปรด ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่รู้ว่าพ่อและแม่ของฉันอยู่ที่ไหน แต่จู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น พ่อของเธอยังไม่ตาย เขามีสติอยู่ตลอดเวลา เขาค่อยๆคลานขึ้นบันไดไป และวิ่งออกไปนอกบ้านในสภาพที่โชกเลือด บอกกับเพื่อนบ้านให้แจ้งตำรวจ จนในที่สุดพ่อของเธอก็ได้รับการรักษา ในวันที่ 12 พฤศจิกายน พ่อของเธอก็ฟื้นมาจากอาการโคม่า กระดูกบนใบหน้าหักไปหลายชิ้น และชิ้นส่วนของกระสุนก็ยังฝังอยู่ที่ใบหน้าของเขา เขาจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด เขาบอกกับตำรวจว่า เขาเห็นลูกสาวคุยกับคนร้ายอย่างสนิทสนม มือของเธอไม่ได้ถูกมัดแต่อย่างใด ในตอนนั้นเองตำรวจก็ตั้งข้อสงสัยว่า หากเป็นพวกขโมยจริง ทำไมพวกมันไม่เอารถหรู2 คันไปด้วย และทำไมมันถึงได้เลือกทำร้ายเพียงพ่อและแม่ของเธอเท่านั้น หลังจากนั้นตำรวจจึงเฝ้าติดตามเธอ จนในที่สุดจึงได้นำตัวเธอมาสอบสวน หลังจากการสอบสวนและการขึ้นศาลหลายต่อหลายครั้ง เจนนิเฟอร์ อดีตแฟนหนุ่ม และคนร้ายทั้ง3ก็ถูกตัดสินให้โทษจำคุกตลอดชีวิต2 ครั้ง ในข้อหาวางแผนฆ่า พยายามฆ่า และเจตนาฆ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคดีจ้างฆ่าพ่อฆ่าแม่ คดีนี้นะครับก็เป็นคดีสะเทือนขวัญอีกคดีหนึ่งเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ชอบสามารถกดไลค์ได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับลงในโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กและผมจะกลับมาทำรายการต่อในเร็ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ